สวัสดี วันนี้เราจะมาพาลง F2 เล่นคลาสอะไรดี ก็จริงๆมาเล่นได้ทุกคลาสแหละ แล้วแต่ชอบเลย แต่ส่วนตัว เลือก 2 คลาสนี้ Sheriff Link SR หรือเราจะเปลี่ยน SR เนี่ย เป็น BM ก็ได้นะ แล้วแต่ชอบ เดี๋ยวอันนี้เอามาลองให้ดูเลย ทั้ง2คลาส อันนี้เริ่มที่ SR ถ้าเราเล่น SR เนี่ย เราก็ต้องใส่ชุดเกราะ Infinity เพราะ skill หลักๆของ SR เนี่ย มันเป็นเนี่ย skill Channeling มัน จะได้ผลของ เอฟเฟกต์ของ ชุด Infinity ส่วนอาวุธเนี่ย เราใช้เป็น Viola 3 Coordination แล้วก็ 1 Speed Loader ถ้า เป็นของ BM ก็ใช้ชุด Overload นะ แล้วก็ Viola ก็เป็น Speed Loader 1 แล้วก็ ของ BM เอง แล้วก็ Coordination อีก 2 อัน หรือจริงๆใช้เหมือนกันก็ได้นะ แล้วแต่ เพราะว่า skill หลักๆเราจะใช้ Peacemaker แล้วก็ Fanning Quick Down Aiming Shot แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ skill Link หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้เลย วนไป วนมา ที่มันต้องใช้ไวเวล่าของ Speed Loader คือมันสามารถ ถ้าได้ครบ 10 stack เนี่ย มันจะรี Peacemaker กับ Aiming Shot ได้ มันทำให้เรา cooldown ไว ยิงได้เรื่อยๆ ส่วน stat ที่จะลงก็ เน้นเป็น 2 เขียวหรือ 3 เขียวก็ได้ ขอแค่มี Strength แล้วก็ Con แล้วก็ กัน Leather ก็ได้หรือ Medium ก็ได้ฟ้านะ ส่วนอีกหนึ่งอัน ถ้า เป็นเขียวก็ เป็น Dex ไป เพิ่ม Ki Attack พวก skill หลักๆที่เราต้องใช้เนี่ย เน้นอัพให้มัน Attribute 100 แล้วก็ Art 30 ให้เต็ม ที่เหลือก็ใช้ skill วนไป ของก็ไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้เลย gem เน้นใส่ skill หลักๆที่เราจะใช้แค่นั้นพอ โอเค เราไปดูกันดีกว่า ว่าถ้าลงแล้วจะเป็นยังไง เริ่มจาก ของคลาส SR ก่อนนะ แล้วค่อยมาต่อที่ BM โอเค เริ่ม ได้ โอเค เราก็ ลากมาตัวแรก แล้วก็ ตัวนี้ตัว 2 แล้วเราก็มารวมที่ตรงกลาง เริ่มจากเราใช้ลิงก์ก่อน แล้วก็ Peacemaker ตามด้วย Aiming Shot คลิกดาวรัว skill เลย ใส่ไป เนี่ยถ้าเกิดไอ้ บอสฟ้าเนี่ยมันกระโดดอะ เรา ก็ต้องกระโดดนะ ไม่งั้นเราจะล้ม แล้วก็ บอส ตัวหนึ่งเวลามันพุ่งอะ ไอตัวที่ถือกระทา <laughs> จำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไร เวลามันชาร์จเตรียมพุ่งเนี่ย เราก็ต้องหลบแหละ แล้วก็เวลามันมีวงเนี่ย เราสามารถใช้ลิงก์เพื่อหยุดได้นะ เดี๋ยวจะทำให้ดูใน BM ปกติแล้วส่วนใหญ่เล่น BM มากกว่า SR เพราะว่าความคล่องตัวมันมากกว่า SR มันช้าวิ่งไม่ได้ อยู่หลังสัตว์ไง ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ พวก skill Channeling Charge อะไรพวกเนี้ย มันจะได้ผลเอฟเฟกต์ของชุด Infinity ไปด้วย จริงๆ ถ้าจะให้ดีนะ damage หลักๆ เห็นเขาใช้กันเขาก็ใช้ลิงก์เสร็จเขาก็ตามด้วย Fanning ถ้ามีเวลาเลเวล 4อะยังไงเขา damage หนัก สบายเลย เวลาลง buff อะไรให้เรียบร้อยนะ แล้วก็อย่าลืมกินยา เพราะว่าบอสมันตีแรง แรงมาก ตีทั้งแรง ล้ม แล้วก็ฟอสแข็งอีก แล้วก็ทีนี้ก็วิ่งมาลุมมัน3ตัว อะไรอย่างเงี้ย พยายามอย่าอยู่ตรงมุมอับ หาที่แล้วก็กระโดดบ่อยๆ ที่สำคัญอย่าลืมกินยา ลด damage บอส ไม่งั้นจะเป็นแบบนี้ ตายแล้ว buff หายด้วย ที่ซื้อมา 500,000 ตอนเข้า ถ้าซื้อที่ตรงเนี้ย ใน map เนี้ย มันจะเสีย 1M ต่างกันเยอะ โอเค เราไปดู BM กันดีกว่า โอเค เรามาต่อที่ BM ของก็ประมาณนี้ ใช้เป็นซิล โอซานิกธรรมดา ชุดก็เป็น Overload แล้วก็ ออฟ 3 เขียว 1 ฟ้า ที่เอาฟ้าเพราะว่าข้างในมันตีแรง ก็เลยต้องเอาเป็นฟ้าไป แทน ส่วนอาวุธก็ 2โค 1 BM 1 เชอริฟ เบเวล่านะ ก็ประมาณนี้แหละ โอเค ไป ลอง อาจจะมีเสียงคีย์บอร์ดนะ แค่นี้แหละ ไป ถ้าลง F2 ได้ แนะนำอยากให้ลง F2 มากกว่า เพราะว่า F1 มันแบบ มันได้ของน้อยอ่ะ มันไกลด้วย ช้าด้วย ตีกองหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า อย่าให้มันเลยเส้นนี้นะไอตัวล่างอ่ะ ถ้าเส้นนี้ปั๊บมันวิ่งกลับเลย ส่วนในตัวบนก็อย่าให้เลย นี่เส้นนี้ ถ้าเลยมันก็วิ่งกลับเหมือนกัน ก็ลากมาตรงนี้ กินยาก่อน แล้วเราก็จะไม่โดน skill ใช่ปะพอเรากด skill นี้ไปก่อน พยายามกระโดดบ่อยๆแล้ว skill ที่มันลงพื้นเราจะไม่โดน เนี่ย แล้วมันจะหยุดเห็นปะ อุ้ยกดผิด ก็ประมาณเนี้ย ให้อีกสักรอบหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวจะลองเปิดแบบ relic ให้ดูด้วย จำเป็นต้องเปิดอะ relic เสียดายของ ไม่ได้มี ตีเร็วกว่าเดิมขึ้นเท่าไหร่หรอก อันนี้ต้องยิงมันนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยิงมัน เวลาที่เราลากไปรวมกันมันจะแบบ ตายที่หลังสุดช้า แล้วมันทำให้สองตัวนี้มันเกิดก่อนนาน แล้วมันทำให้รอบมันไม่ตรงกัน เนี่ยจะหลุดอย่างเงี้ย โอเค ก็ประมาณเนี้ย ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยก็เมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะ พอดีไม่ได้ลงมาประมาณ 2 เดือนแล้ว <laughs> skill จะมั่วๆหน่อย อันนี้เป็นของที่ได้รวมทั้งหมด 1 ชั่วโมง เป็นไง คุ้มไหมล่ะ โอเค ขอบคุณครับ